ทุกคนรู้ไหมคะว่าคีย์บอร์ดที่เราชอบใช้ในการเล่นประกอบเพลงเนี่ย มันสามารถนำมาประยุกต์กับทางฟิสิกส์ได้อย่างไรบ้าง และมีคลื่นแรงเกี่ยวข้องอะไรกับทางฟิสิกส์บ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัทยา ชลสวัสดิ์ อยู่ชั้นม.6/2 เลขที่ 13 ค่ะ โดยคลื่นและแรงที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีคลื่นเสียง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แรงกล แรงเสียดทาน และแรงโน้มถ่วงค่ะ และยังมีเรื่องที่สามารถนำมาเกี่ยวข้องได้อีกนะคะ ก็คือเรื่องฮาร์มอนิกและการสั่นสะเทือนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องเสียบปลั๊กก่อนค่ะ เมื่อเสียบปลั๊กไฟเนี่ย กระแสไฟฟ้าจะเริ่มไหลผ่านสายไฟ ซึ่งเป็นผลจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในตัวนำไฟฟ้าค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะเพิ่มเสียงค่ะ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับแอมพลิจูดค่ะ ซึ่งแอมพลิจูดเนี่ยจะมีหน้าที่กำหนดความดังของเสียง ยิ่งแอมพลิจูดสูง เสียงยิ่งดังค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเสียงสูงต่ำของโน้ตค่ะ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับความถี่ของคลื่นเสียงค่ะ เสียงโน้ตสูงจะมีความถี่สูง เสียงโน้ตต่ำจะมีความถี่ต่ำค่ะ เมื่อกี้ที่เราได้พูดถึงเรื่องความถี่กับแอมพลิจูดไปนะคะ ซึ่งมันเป็นองค์ประกอบของคลื่นเสียงค่ะ คลื่นเสียงเนี่ยจะเป็นคลื่นตามยาว ซึ่งอนุภาคในอากาศเนี่ยจะสั่นไปตามทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นค่ะ เช่น การกดปุ่มคีย์บอร์ด จะส่งสัญญาณไปยังลำโพง เพื่อสร้างการสั่นสะเทือนในไดอะเฟรมค่ะ ซึ่งจะทำให้อากาศรอบๆ เกิดการบีบอัดและขยายตัวค่ะ คลื่นตัวต่อมานะคะ เราจะพูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ซึ่งคีย์บอร์ดของเรานะคะจะเป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้า คีย์บอร์ดไฟฟ้าเนี่ยจะสร้างเสียงผ่านการแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงค่ะ เช่น การส่งสัญญาณไฟฟ้าค่ะ เมื่อกดคีย์บอร์ดเนี่ย วงจรไฟฟ้าภายในจะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังระบบเพื่อประมวลผลค่ะ มันจะประมวลผลออกมาเป็นเสียงนะคะ ในกรณีของเราเนี่ยจะไม่มีการส่งสัญญาณค่ะ เพราะว่าของเราอ่ะเป็นคีย์บอร์ดแบบเสียบปลั๊กค่ะ ไม่ได้เป็นไร้สายแบบบลูทูธค่ะ ซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็จะมีการเหนี่ยวนำแม่เหล็กค่ะ ซึ่งในคีย์บอร์ดไฟฟ้าเราเนี่ยบางระบบจะใช้การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า เช่น การตรวจจับแรงกดของคีย์ผ่านเซ็นเซอร์แม่เหล็กค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะพูดถึงแรงค่ะ ซึ่งแรงของเราค่ะก็คือแรงกลค่ะ เราก็จะมายกตัวอย่างเป็นแรงกดนะคะ ซึ่งการกดปุ่มของคีย์บอร์ดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแรงที่นิ้วมือออกแรงกดปุ่มค่ะ หากเป็นคีย์บอร์ดแบบ Touch Sensitive แรงกดเนี่ยจะถูกวัดและแปลงเป็นความดังของเสียงค่ะ เช่นกดเบาก็จะเสียงเบา กดแรงก็จะเสียงดังค่ะ และในขณะที่เรากดเนี่ย กลไกภายในเช่นสปริงก็จะเคลื่อนที่เป็นพลังงานค่ะ ซึ่งจะเปลี่ยนพลังงานศักย์เป็นพลังงานจลน์ค่ะ แรงต่อมาที่จะพูดถึงนะคะก็คือแรงเสียดทานค่ะ เมื่อเรากดเนี่ยแรงเสียดทานระหว่างนิ้วมือกับพื้นผิวของปุ่มเนี่ยจะทำหน้าที่ควบคุมความแม่นยำค่ะ ซึ่งในกลไกของคีย์บอร์ดเนี่ยแรงเสียดทานในสปริงปุ่มจะทำหน้าที่คืนตัวหลังจากถูกกดค่ะ แรงต่อมานะคะที่เราจะพูดถึงก็คือแรงโน้มถ่วงค่ะ แรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นการที่เรานั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วไม่ลอยค่ะ ซึ่งเกิดจากการดึงดูดของโลกค่ะ รวมถึงคีย์บอร์ดแล้วก็วัตถุรอบๆตัวเราด้วยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางฟิสิกส์ค่ะ นอกเหนือจากคลื่นแล้วก็แรงค่ะ ก็คือเรื่องฮาร์มอนิกค่ะ ฮาร์มอนิกเนี่ยมันจะเป็นการสั่นสะเทือนในความถี่ต่างๆค่ะ ซึ่งจะทำให้เสียงของคีย์บอร์ดเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะในตัวมันค่ะ สุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือเรื่องการสั่นสะเทือนค่ะ ซึ่งการสั่นสะเทือนจะแบ่งออกเป็น 2 ข้อนะคะ ก็คือการสั่นสะเทือนของลำโพง และการสั่นสะเทือนของกลไกในเปียโนไฟฟ้าค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการสั่นสะเทือนของลำโพงค่ะ เมื่อสัญญาณไฟฟ้าถูกส่งไปยังลำโพงในคีย์บอร์ด มันจะทำให้ไดอะเฟรมสั่น และเมื่อไดอะเฟรมสั่นนั้น จะสร้างการเคลื่อนที่ของอนุภาคในอากาศจนเกิดเป็นคลื่นเสียงที่เราได้ยินค่ะ ข้อ 2 นะคะก็คือ การสั่นสะเทือนของกลไกในเปียโนไฟฟ้าค่ะ ซึ่งในคีย์บอร์ดบางประเภทจะมีระบบกลไกเช่นเปียโนไฟฟ้า ซึ่งการกดคีย์อาจจะกระตุ้นกลไกที่สร้างการสั่นสะเทือนในเส้นลวดหรือแผ่นโลหะค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะสรุปได้ว่าฟิสิกส์ในชีวิตประจำวันของเราก็คือคีย์บอร์ดนั่นเอง ซึ่งคีย์บอร์ดในบ้านเรานะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับทางฟิสิกส์ก็จะมีเรื่องคลื่นกับแรงค่ะ ซึ่งคลื่นของเราก็จะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และก็คลื่นเสียงค่ะ ส่วนแรงก็จะมีแรงโน้มถ่วง แรงเสียดทาน แล้วก็แรงกลค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องอีก 2 เรื่องที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากคลื่นแล้วก็แรงนะคะ ก็คือเรื่องฮาร์มอนิกแล้วก็เรื่องการสั่นสะเทือนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวฟิสิกส์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย